Gold spot ลงพักฐานใต้แนว สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ถูกกดดันจาก FED ลังเลลดดอกเบี้ยในเดือนหน้า พร้อมจับตาสหรัฐลดความแข็งกร้าวเรื่องภาษีการค้า สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายน วันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วนะครับ ราคาทองคำก็ยังคงพักฐานต่อเนื่องอยู่นะครับ เมื่อวันศุกร์ลงมาแรงเลย เช้านี้ก็ยังคงปรับตัวลดลงอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ แม้ว่าราคาแรกที่สมาคมค้าทองคำประกาศจะเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ แต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาก็ปรับลดลงไปรวม สองร้อย บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แปดสิบแปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์ทางนี้ชายน์นิ่งโกลด์ bullion มองว่าราคาทองคำไทยเกิด technical rebound ระยะสั้น แต่ยังมีโอกาสย่อตัวในระยะถัดไปนะครับ ควรแบ่งจังหวะเข้าซื้อเล่นรอบในช่วงย่อรับแรกๆนะครับ หรือว่าย่อน้อยนะครับ แต่หากเมื่อไหร่เข้าสู่การย่อตัวเยอะ ควรแบ่งหาจังหวะรับห่างนะครับ เพื่อเก็บสะสมแทนการเล่นรอบนะครับ โดยชายน์นิ่งโกลด์ bullion ให้รับที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย หกหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วก็ หกหมื่นสี่พัน บาท ไปดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เคลื่อนไหวผันผวนแรงในกรอบ สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์ราคาปรับตัวขึ้นแรงไปทดสอบระดับ สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่เมื่อไม่ผ่านก็โดนเทขายนะครับ ลงมาทดสอบแถว สี่พันสามสิบสี่ ดอลลาร์ในวันศุกร์นะครับ แล้วก็ปิดตลาดที่ สี่พันแปดสิบห้า ดอลลาร์ ภาพรายสัปดาห์ปิดบวก แปดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แต่วันศุกร์ราคาร่วงลงแรงถึง แปดสิบห้า ดอลลาร์ หรือว่า สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากแรงเทขายในตลาดหลังนักวิเคราะห์มองว่าความเป็นไปได้ที่ FED จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเนี่ยลดลงนะครับ สะท้อนจาก ซี เอ็ม อี Group ให้น้ำหนักความเป็นไปได้ที่ FED จะลดดอกเบี้ยเหลือเพียงแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้าอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหนุน bond yield และกดดันราคาทองคำให้พักฐานลงอีกรอบนึงครับ นอกจากนี้ราคาทองคำยังถูกกดดันจากความต้องการทองคำแท่งในตลาดเอเชียที่เริ่มซบเซาลงนะครับในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนั้นเรายังคงต้องจับตาเรื่องของภาษีการค้าด้วยนะครับ หลังจากที่ทางสหรัฐเองได้มีการปรับลดภาษีจากหลายๆประเทศลงนะครับ รวมถึงมีการถอนเรื่องของภาษี เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขการเกษตรด้วยนะครับตรงนี้ต้องจับตาสถานการณ์ใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางอินเตอร์โกมองว่าตลาดลดความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับสาเหตุหลักจากการ shutdown ทำให้เฟดขาดข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับประกอบกับเงินเฟ้อที่ยังไม่ลงตามเป้ามากพอที่จะทำให้เฟดมั่นใจในการลดดอกเบี้ยต่อนะครับขณะที่ถ้อยแถลงจากกรรมการเฟดหลายคนก็เริ่มกังวลความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อนะครับและเตือนว่าการลดดอกเบี้ยเพิ่มอาจไม่เหมาะในภาวะที่ข้อมูลยังจำกัดครับซึ่งประเด็นดังกล่าวก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะที่แนวโน้มในเชิงเทคนิคกราฟทองรายชั่วโมงร่วงลงมาชนแนวรับของกรอบ sideway up กรอบประมาณ สี่พันห้าสิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมากรอบ sideway up ได้นะครับแนะนำให้เขาซื้อได้ทันทีนะครับเพราะเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวแล้วหรือว่าไปรอเข้าซื้อที่แนวรับ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์หรือว่าราคาทองคำไทยอยู่แถว หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วไปขายที่แนวต้าน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือว่าทองไทยประมาณ หกหมื่นสามพันสองร้อย บาทขณะที่ออสซินมองว่าราคาทองคำเมื่อวันศุกร์กลับมาปิดลบอีกครั้งหลังพยายามดันขึ้นทดสอบแนวต้านแต่ทำไปได้เพียงแค่ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ทำให้โดนแรงเทขายทำกำไรกดราคาร่วงลงมาทดสอบแนวรับต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะไปทำจุดต่ำสุดที่ สี่พันสามสิบสอง ดอลลาร์ส่งผลให้ภาพรวมของทองคำกลับมาปรับฐานครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามหากการย่อตัวลงแล้วไม่หลุดกรอบนะครับระหว่างวันก็เป็นไปได้ที่ราคาทองคำอาจจะ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับวันนี้แนะนำผู้ที่ถือไว้ให้ทยอยขายทำกำไรหากราคาทดสอบแนวต้าน สี่พันหนึ่งร้อยห้า ถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ส่วนแนวรับให้ไว้ที่ สี่พันเจ็ดสิบสอง ถึง สี่พันห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ด้าน วาย แอล จี มองว่าเมื่อวันศุกร์ราคาดีดตัวไม่ผ่าน สี่พันสองร้อยสิบสอง ดอลลาร์ก่อนจะปรับตัวลงแรงหลุด สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ทำให้มองว่าการปรับตัวในช่วงที่ผ่านมาเป็นการดีดเพื่อลงต่อนะครับวันนี้หากการดีดตัวไม่ผ่าน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ยังคงให้น้ำหนักของการปรับตัวลงมากกว่านะครับแต่หากดีดตัวทะลุ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์มุมมองทางนี้จะเปลี่ยนจาก bearish เป็นช่วยอีกครั้งนึงนะครับส่วนแนวรับประเมินไว้ที่ สี่พันเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์แล้วก็ สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่าให้เปิดสถานะขายนะครับหากไม่ผ่าน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วก็ซื้อคืนสถานะขายถ้าราคาไม่หลุด สี่พันเจ็ดสิบสอง และถึง สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์หากหลุด สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์ให้ชะลอไปซื้อคืนที่แนวรับถัดไปนะครับปิดท้ายกันที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่ามีแรงเทขายทำกำไรเพิ่มขึ้นหลังเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายส่งสัญญาณระมัดระวังต่อการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีแนวโน้มน้อยลงที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนักลงทุนจึงเลือกถือเงินสดมากขึ้นนะครับจนกว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อและการจ้างงานล่าสุดทางนี้ทาง เอ อาร์ อาร์ Gold Trading พิจารณาเข้าทยอยซื้อสะสมที่แนวรับ สี่พันเจ็ดสิบห้า สี่พันหกสิบ แล้วก็ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบ สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกนะครับที่ GoldAround หยิบมาฝากวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทางฮั่วเซ่งเฮง Gold Futures นะครับมาดูมองของฮั่วเซ่งเฮงแล้วว่าช่วงนี้เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ